สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหลอน ความเศร้าและความรักที่คลั่งไคล้ ความรักที่มีให้กับฟุตบอล เรื่องราวของสนามทัพฟ้าคำโรน และกองเชียร์อเวจีที่ไม่เคยจากไปไหน โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ในประเทศอิตาลีครับ ชื่อทีมหรือชื่อกองเชียร์ รวมทั้งชื่อตัวละคร ผมจะใช้ชื่อสมมุติทั้งหมดครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สโมสรกองเชียร์ทัพฟ้าคำโรน คือชื่อที่แฟนฟุตบอลทั่วประเทศรู้จักดี ทีมนี้ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเหมือนทีมใหญ่ ๆ แต่พวกเขามีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีนักเตะที่เล่นด้วยจิตวิญญาณ และที่สำคัญที่สุด พวกเขามีกองเชียร์ที่รักทีมยิ่งกว่าชีวิต กองเชียร์กลุ่มนี้ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน ความบ้าคลั่งในการเชียร์ จนได้รับฉายาว่า กองเชียร์อเวจี พวกเขาจะไปทุกที่ที่ทีมไป ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล เสียงตะโกนเชียร์ของพวกเขาดังกึกก้องไปทั่วสนาม สร้างความหวาดกลัวให้คู่แข่ง และเป็นพลังขับเคลื่อนให้นักเตะ กองเชียร์อเวจีหลายร้อยชีวิต เช่ารถบัสหลายคัน มุ่งหน้าสู่สนามแข่งขันในต่างจังหวัดเพื่อไปเป็นพลังสำคัญให้ทีมในนัดชี้ชะตา แต่แล้ว โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ระหว่างทางกลับจากนัดชิง ที่พวกเขาพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย รถบัสของกองเชียร์อเวจีคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุร้ายแรงบนถนนเปลี่ยวกลางดึก ไม่มีใครรอดชีวิต ทุกคนมุ่งมั่นที่จะกลับมาเชียร์ทีมอีกครั้งในวันหน้า หลังเหตุการณ์นั้น สโมสรทัพฟ้าคำโรนก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในตอนแรกผู้คนคิดว่ามันเป็นเพียงอาถรรพ์จากความเศร้าโศก แต่ปีแล้วปีเล่า ทีมทัพฟ้าคำโรนก็ยังคงตกต่ำอย่างน่าใจหาย พวกเขาไม่เคยกลับไปสู่จุดสูงสุดได้อีกเลย แม้จะเปลี่ยนนักเตะเปลี่ยนโค้ชไปกี่สิบคนก็ตาม ความพ่ายแพ้กลายเป็นเรื่องปกติของทีมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามเหย้าของพวกเขาเอง คนเก่าคนแก่เริ่มเล่าขานกันว่า วิญญาณของกองเชียร์อเวจี ยังคงวนเวียนอยู่ที่สนามแห่งนี้ พวกเขาโกรธแค้น ผิดหวัง และไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในวันนั้น เสียงลือเสียงเล่าถึงเหตุการณ์ประหลาด เริ่มแพร่สะพัดในคืนที่เงียบสงัด ใครที่ผ่านไปใกล้สนามทัพฟ้าคำโรนมักจะได้ยินเสียงเชียร์ที่กึกก้อง ราวกับมีคนเป็นหมื่นคนอยู่ในสนาม เสียงนั้นดังชัดเจน แต่เมื่อมองไปกลับไม่มีใครเลยนอกจากความมืดมิดรปภ.เก่าแก่ของสนามเล่าว่า เขาเคยเห็นเงาคล้ายคนกำลังวิ่งเล่นฟุตบอลอยู่กลางสนาม ในช่วงเวลาตี 2ตี 3หรือบางครั้งก็เห็นเงากลุ่มคนยืนอยู่บนอัฒจันทร์ที่พังๆ ราวกับกำลังชมการแข่งขัน อุปกรณ์ต่างๆ ในห้องเก็บของนักกีฬา บางครั้งก็ถูกพบว่าย้ายที่เอง หรือได้ยินเสียงลูกบอลกลิ้งไปมาในห้องแต่งตัวที่ไม่มีใครอยู่ หลายคนให้การตรงกันว่า เมื่อเข้าไปในห้องแต่งตัวของทีมเยือน พวกเขาจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกผิดปกติ ราวกับมีบางสิ่งจ้องมองอยู่ ไม่ใช่แค่สนามเท่านั้นที่น่ากลัว สิ่งนี้ยังตามหลอกหลอนนักเตะที่เข้ามาอยู่ในทีมโดยตรง นักเตะคนไหนที่ฟอร์มดี เล่นได้โดดเด่น มักจะประสบเหตุการณ์แปลกๆ ก่อนเกมสำคัญ หรือในจังหวะสำคัญของเกม มาโก้กองหน้าดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามา โชว์ฟอร์มได้สุดยอดในหลายๆ นัด จนแฟนบอลเริ่มมีความหวัง แต่ก่อนเกมชี้ชะตา เขาเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรงจากการซ้อม เพียงแค่ก้าวพลาดเอง และไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเขาเลย เจมส์กองหลังตัวแกร่งที่ปกติไม่เคยพลาดเลยแม้แต่น้อย แต่ในเกมที่ทีมต้องการประตูอย่างมาก เขากลับเตะบอลพลาดอย่างง่ายดายทำให้ทีมเสียประตู และพ่ายแพ้ไป อดีตนักเตะเก่าที่ผันตัวมาเป็นโค้ชเล่าว่าในช่วงที่ทีมกำลังนำอยู่ และกำลังจะชนะ เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า อย่าเพิ่งดีใจ ทีมแกจะแพ้ เสียงนั้นเย็นเยือกและทำให้เขารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว นักเตะหลายคนไม่เชื่อเรื่องผี แต่เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาก็เริ่มยอมจำนนต่อความจริงที่ว่า ที่นี่มีบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ สตีฟ นักข่าวหนุ่มไฟแรงที่คลั่งไคล้ฟุตบอล และมีใจรักในประวัติศาสตร์ ได้รับมอบหมายให้ทำสกู๊ปเกี่ยวกับความตกต่ำของสโมสรทัพฟ้าคำรน เขาได้ยินเรื่องราวอาธรรมเหล่านี้มาเยอะ แต่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนัก จนกระทั่งเขาได้เข้ามาสัมผัสสนามแห่งนี้ด้วยตัวเอง สตีฟเริ่มจากไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเก่าแก่ในละแวกนั้น หลายคนเล่าเรื่องคล้ายๆ กันถึงอุบัติเหตุรถบัสในวันนั้น และความผิดหวังของกองเชียร์อเวจี ลุงโจ อดีตปปภของสนามที่อยู่ในเหตุการณ์อุบัติเหตุ เล่าว่าก่อนที่รถบัสจะออกไปในคืนนั้น มีกองเชียร์คนหนึ่งชื่อริโกซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มกองเชียร์อเวจี เธอถือผ้าพันคอสีน้ำเงินประจำทีมไว้แน่น และพูดกับเพื่อนๆว่า ถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่ต้องกลับ ไม่มีใครคิดว่าคำพูดนั้นจะเป็นลางร้าย สตีฟไปตามหาจุดเกิดเหตุรถบัส และพบกับซากปรักหักพังเล็กๆ ของป้ายรถเมล์เก่าๆ ที่มีเศษผ้าพันคอสีน้ำเงิน ของทีมทัพฟ้าคำรนผูกอยู่ มันดูเก่าซีดจาง แต่ยังคงมีสัญลักษณ์ทีม สตีฟไปเจออัลบั้มรูปเก่าๆ ของชมรมฟุตบอลเก่า และพบรูปถ่ายของกลุ่มกองเชียร์อเวจีในวันก่อนเกิดเหตุ ทุกคนยิ้มแย้ม มีความหวังเต็มเปี่ยม และที่สำคัญทุกคนสวมเสื้อสีน้ำเงินของทีม และมีผ้าพันคอสีน้ำเงินพาดคอ ยิ่งสตีฟค้นคว้า เขายิ่งรู้สึกถึงความผูกพันที่กองเชียร์เหล่านี้มีต่อทีม มันไม่ใช่แค่การเชียร์ แต่เป็นลมหายใจของพวกเขา สิ่งที่สตีฟค้นพบคือ วิญญาณของกองเชียร์อเวจี ไม่ได้ต้องการทำร้ายทีม แต่พวกเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ที่เกิดขึ้นในสตีฟเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในสนามเหมือนกัน แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงขู่ แต่เป็นเสียงบ่นงึมงำ เสียงสั่งการให้เล่นดีกว่านี้ ยิง อย่าพลาด เหมือนกองเชียร์กำลังควบคุมนักเตะจากอีกโลกหนึ่ง ริโก คืนหนึ่ง สตีฟตัดสินใจค้างคืนที่สนาม เขารู้สึกถึงความเย็นยะเยือกผิดปกติ และเห็นเงาจางๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนอัฒจันทร์เก่าๆ หัวหน้ากองเชียร์ที่พูดคำพูดต้องสาปไว้ เธอไม่ได้ดูน่ากลัว แต่เธอดูโกรธแค้นและผิดหวังอย่างรุนแรง สตีฟเริ่มเข้าใจว่าการบาดเจ็บของนักเตะ หรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพราะวิญญาณเหล่านี้พยายามจะควบคุม นักเตะให้ทำตามที่พวกเขาต้องการเพื่อให้ทีมชนะ แต่ด้วยความที่พวกเขาเป็นวิญญาณ การควบคุมจึงรุนแรงและผิดธรรมชาติทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือข้อผิดพลาดขึ้นแทน พวกเขาไม่ได้สาปแช่งให้ทีมแพ้ แต่พวกเขาแค้นที่ทีมไม่ชนะ และต้องการให้ทีมชนะในทุกวิถีทาง แม้จะต้องใช้วิธีที่บิดเบี้ยวก็ตาม สตีฟรู้แล้วว่าทางเดียวที่จะปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้ คือต้องทำให้พวกเขาเห็นว่าทีมทัพฟ้าคำรนยังคงมีความหวังและสปิริตที่แท้จริง สตีฟตัดสินใจเข้าพบประธานสโมสรและเล่าเรื่องราวทั้งหมด เขาเสนอให้จัดนัดพิเศษรำลึกถึงกองเชียร์ผู้ล่วงลับ โดยให้นักเตะทุกคนสวมเสื้อย้อนยุคที่มีโลโก้เก่าของทีม และใช้ผ้าพันคอสีน้ำเงินที่เป็นสัญลักษณ์ของกองเชียร์อเวจี ในวันแข่งขันนัดพิเศษ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอาลัยและหวัง นักเตะลงสนามด้วยใจที่มุ่งมั่น ไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อระลึกถึงผู้ที่จากไประหว่างการแข่งขัน ในช่วงที่ทีมทัพฟ้าคำโรนกำลังโหมบุก เสียงเชียร์ปริศนาที่เคยน่ากลัว กลับกลายเป็นเสียงเชียร์ที่ให้กำลังใจ เสียงนั้นไม่ดังโหยหวนเหมือนเดิม แต่เป็นเสียงเชียร์ที่เต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ เมื่อกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลา และทีมทัพฟ้าคำโรนชนะในนัดนั้น แม้จะเป็นเพียงนัดกระชับมิตร แต่มันคือชัยชนะที่สำคัญที่สุด สตีฟยืนอยู่ข้างสนาม เขามองไปยังอัฒจันทร์ที่รกร้าง และเห็นเงาของริโก้ยืนอยู่ตรงนั้น เธอยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรูปถ่ายเก่าๆ แล้วเธอก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเงาของกองเชียร์คนอื่นๆ เสียงเชียร์ที่เคยหลอกหลอน กลายเป็นเสียงเชียร์ที่บอกลา หลังจากนั้นสมกรทัพฟ้าคมโรนก็ค่อยๆฟื้นตัว พวกเขายังไม่ได้กลับไปเป็นทีมระดับแชมป์ในทันที แต่พวกเขากลับมามีสปิริตที่แท้จริงอีกครั้ง นักเตะเล่นด้วยใจ แฟนบอลกลับมาเชียร์กันอย่างคึกคัก สนามทัพฟ้าคมโรนยังคงมีเรื่องเล่าถึงกองเชียร์ในอดีต แต่ไม่ใช่เรื่องของคำสาปอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความรักและความผูกพันที่กองเชียร์มีต่อทีมที่ไม่เคยจางหายไป แม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากมันไปได้ เรื่องราวของกองเชียร์อเวจิ สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความรักที่มากเกินไปอาจกลายเป็นความผูกพันที่ยากจะปล่อยวาง แต่เมื่อเราเข้าใจและมอบสิ่งที่เราเชื่อมั่นให้กับพวกเขา พวกเขาก็จะพบทางกลับสู่ความสงบสุข หวังว่าเรื่องนี้จะถูกใจทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าหลอนๆครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของผมไม่เคยลืมเลือน เป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง และเพื่อนร่วมงานหลายคน สมัยที่ผมยังทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปลวอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง เรื่องราวของเวรดึกโรงพยาบาล ครับ โรงพยาบาลที่ผมพูดถึงนี้เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ครับ สร้างมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่า หลายส่วนของอาคารยังคงเป็นตึกปูนสีขาว ที่ดูขลังและให้ความรู้สึกย้อนยุคหน่อยๆ ผมชื่อนนท์ครับ ในตอนนั้นผมยังเป็นเด็กหนุ่มไฟแรง เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ และได้มาทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่เวรเปลว หน้าที่หลักๆของเราคือการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังแผนกต่างๆ หรือไปยังห้องผ่าตัด และแน่นอนครับ รวมถึงการนำผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้ว ลงไปยังห้องเก็บศพที่อยู่ชั้นใต้ดิน โรงพยาบาลนี้มีลิฟต์หลายตัวครับ แต่มีลิฟต์อยู่ตัวหนึ่งที่แปลกแยกกว่าลิฟต์ตัวอื่นๆ มันเป็นลิฟต์ที่อยู่สุดทางเดินของตึกผู้ป่วยใน ตรงข้ามกับห้องเก็บเครื่องมือเก่าๆ ประตูลิฟต์เป็นสีเทาเข้ม ดูเก่ากว่าลิฟต์ตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญ ไม่มีปุ่มให้เลือกชั้น 1 ถึงชั้น 5 เหมือนลิฟต์ทั่วไป มีแค่ปุ่มสำหรับชั้นใต้ดิน ชั้น B และชั้น 6 เท่านั้นครับ ใช่ครับ มันคือลิฟต์สำหรับขนศพที่บุคลากรจะรู้กันดี และจะไม่ค่อยมีใครใช้ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ในช่วงแรกๆ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ มองว่าเป็นแค่ลิฟต์เก่าๆตัวหนึ่งเท่านั้น จนกระทั่งเรื่องราวแปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นกับตัวผมเองและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ โดยเฉพาะช่วงเวรดึกครับ เวรดึกเป็นช่วงเวลาที่โรงพยาบาลเงียบสงัดที่สุดครับ แสงไฟสลัวๆตามทางเดิน เสียงรถเข็นดังเอียดอาดเบาๆ และเสียงหอบหายใจของคนป่วย ผมจำได้แม่นยำคืนหนึ่ง เป็นเวรดึกที่เงียบเป็นพิเศษ ประมาณตี 2ตี 3ผมได้รับวิทยุให้ไปรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากวอร์ดอายุรกรรมชั้น 4 และนำร่างลงไปที่ห้องเก็บศพชั้นใต้ดิน ผมกับพี่ต้อม รุ่นพี่เวรแปลก เข็นเตียงที่มีร่างไร้วิญญาณของผู้ป่วยสูงอายุท่านหนึ่งห่มผ้าขาวคลุมไว้ ไปยังลิฟต์ขนศพ เรากดปุ่มเรียก แล้วลิฟต์ก็มาจอด เสียงเปิดประตูลิฟต์ดังแครกช้าๆ ลิฟต์ดูแคบและมืดทึบกว่าปกติ ขณะที่ลิฟต์กำลังเคลื่อนตัวลงช้าๆ จู่ๆผมก็รู้สึกถึงลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาในลิฟต์ ทั้งๆที่ไม่มีช่องลมเลย และอุณหภูมิในลิฟต์ก็ลดต่ำลงอย่างกระทันหัน ขนแขนผมลุกซู่ไปหมด ผมหันไปมองพี่ต้อม เขาเองก็หน้าซีดเผือดและมองหน้าผมแบบรู้กัน มึงรู้สึกเหมือนกูไหมวะนนท์พี่ต้อมกระซิบถาม ผมพยักหน้างึกๆ ไม่กล้าตอบอะไร สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เสียงกระซิบเบาๆ แว่วเข้ามาในหูผม มันฟังดูเหมือนคนกำลังพูดคุยกัน แต่จับใจความไม่ได้ เป็นเสียงที่ฟังดูเหนื่อยล้าและเศร้าสร้อย ลิฟต์ลงมาถึงชั้นบี เสียงเปิดประตูลิฟต์ดัง แครก แครก อีกครั้งและทันทีที่ประตูเปิดออก ความรู้สึกเย็นยะเยือกนั้นก็หายไป เสียงกระซิบก็เงียบลง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราสองคนรีบเข็นร่างผู้ป่วยออกไปจากลิฟต์ทันที แล้วหันไปมองลิฟต์ที่ประตูกำลังจะปิดช้าๆ นั่นคือครั้งแรกที่ผมเริ่มรู้สึกว่าลิฟต์ตัวนี้ไม่ธรรมดา ครับ หลังจากคืนนั้นผมก็เริ่มถามไถ่เรื่องราวเกี่ยวกับลิฟต์ตัวนี้จากพี่ๆเวรแปลวคนอื่นๆ โดยเฉพาะลุงสม เวรแปลวอาวุโส ลิฟต์ตัวนั้นน่ะหรอไอ้นอน กูไม่ค่อยอยากจะใช้มันหรอก ลุงสมเริ่มเล่าให้ฟัง สมัยก่อนโน้นตอนที่ยังไม่มีลิฟต์ที่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ ลิฟต์ตัวนี้แหละที่ใช้ขนทุกอย่าง ทั้งคนเป็นที่ป่วยหนักมากๆ และคนตายที่ต้องลงไปเก็บศพ ลุงสมเล่าว่าเคยมีเรื่องราวแปลกๆ เกิดขึ้นกับลิฟต์ตัวนี้บ่อยครั้งครับ พี่อุสาพยาบาลรุ่นเก่า เคยเล่าว่าเธอเคยได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังมาจากในลิฟต์ในยามดึก แต่เมื่อเปิดประตูลิฟต์ออก ก็ไม่พบใคร พี่เจี๊ยบ พยาบาลอีกคนก็เคยเจอเหตุการณ์ที่เธอกำลังจะลงไปชั้น B แต่เมื่อกดปุ่ม ลิฟต์กลับขึ้นไปชั้น 6 ก่อน ทั้งๆที่ไม่มีใครกดเลย หลายคนเคยเล่าว่าตอนที่อยู่ในลิฟต์รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หรือเห็นเงาคน สะท้อนอยู่ในบานกระจกเล็กๆ ในลิฟต์ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เรื่องที่ทำให้ผมขนหัวลุกที่สุด คือเรื่องที่ลุงสมเล่าว่า มีวิญญาณหลายดวงที่ยังคงวนเวียนอยู่กับลิฟต์ตัวนี้ บางดวงอาจจะเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้รู้ตัว บางดวงอาจจะยังเป็นห่วงคนทางบ้าน หรือบางดวงก็อาจจะยังไม่ยอมไป เพราะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าจากลุงสม ผมก็เริ่มรู้สึกหวาดระแวงลิฟต์ตัวนี้มากขึ้นไปอีกครับ และดูเหมือนว่ายิ่งเราสนใจเรื่องของพวกเขามากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งปรากฏตัวให้เราเห็นมากขึ้นเท่านั้น คืนหนึ่งผมกำลังจะเข็นเตียงผู้ป่วยที่เสียชีวิตอีกครั้ง จากชั้น 5 ลงไปชั้น B ผมกดเรียกใช้ลิฟต์ตัวเดิม และครั้งนี้ผมกดปุ่ม B ทันทีที่ประตูลิฟต์ปิด ผมรู้สึกถึงสัมผัสเย็นๆที่ต้นแขน เหมือนมีใครมาแตะ และได้ยินเสียงลมหายใจรวยรินอยู่ใกล้ๆหู ผมหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร ทันใดนั้นจอแสดงผลชั้นในลิฟต์ที่ปกติจะแสดง B ก็เปลี่ยนไปเป็น 6 อย่างรวดเร็ว ผมกดปุ่ม B ซ้ำๆแต่ลิฟต์ก็ยังคงเคลื่อนตัวขึ้นไปชั้น 6 ผมรู้สึกใจหายวาบ มือไม้สั่นไปหมด เมื่อลิฟต์มาถึงชั้น 6 ประตูลิฟต์ก็เปิดออกช้าๆ สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าคือความมืดมิดสนิท และทางเดินที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีแสงไฟ ไม่เหมือนชั้นอื่นๆเลยครับ ผมรู้ว่าชั้น 6 เป็นชั้นที่ปิดตาย ไม่มีการใช้งานมานานแล้ว และทางเดินตรงนั้นก็ไม่เคยมีใครเข้าไป ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น ดังมาจากในลิฟต์ หนาว หนาวเหลือเกิน อยากกลับบ้าน เสียงนั้นสั่นเครือ และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมรู้สึกขนหัวลุกไปถึงขีดสุด ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ยืนนิ่งแข็งทื่ออยู่แบบนั้น โชคดีที่ประตูลิฟต์ปิดลงเองอย่างรวดเร็ว และลิฟต์ก็เริ่มเคลื่อนตัวลงมาที่ชั้น B โดยอัตโนมัติ ผมแทบจะเข้าอ่อนเมื่อลิฟต์มาถึงชั้นใต้ดิน และรีบเข็นร่างผู้ป่วยออกมาจากลิฟต์ทันที ตั้งแต่นั้นมาและผมจะไม่ใช้ลิฟต์ตัวนั้นคนเดียวอีกเลยครับ เพื่อนร่วมงานอีกหลายคนก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน บางคนเจอเงาคนเดินผ่านหน้าจอลิฟต์ บางคนได้กลิ่นธูปโชยมาในลิฟต์ตอนกลางคืน บางคนก็เจอเหตุการณ์ที่ลิฟต์ค้างอยู่ระหว่างชั้น หรือประตูเปิดเองทั้งๆที่ไม่มีใครกด เรื่องราวของลิฟต์ขนศพเฮี้ยน แพร่สะพัดไปทั่วในหมู่เจ้าหน้าที่เวรแปลว พยาบาลและบุคลากรที่ต้องทำงานเวรดึก หลายคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัว จนบางครั้งก็ไม่กล้าทำงานเวรดึกคนเดียว หรือไม่กล้าใช้ลิฟต์ตัวนั้นเลย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ มันเริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงานครับ บางครั้งมีผู้ป่วยเสียชีวิตพร้อมกันหลายราย แต่ก็ไม่มีใครกล้าใช้ลิฟต์ตัวนั้นลงไปเลยทำให้การทำงานล่าช้าไปหมด ประเด็นนี้ไปถึงหูของคุณหมอเพนหัวหน้าแผนกที่ค่อนข้างเชื่อเรื่องลี้ลับ ท่านสังเกตเห็นว่าบุคลากรที่ทำงานเวรดึกหลายคน ดูอ่อนล้า ไม่ค่อยสดชื่น และมีเรื่องเล่าแปลกๆ หลุดออกมาจากปากคนเหล่านั้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอเพนจึงตัดสินใจทำบางอย่าง ท่านเรียกประชุมเจ้าหน้าที่เวรแปลก และพยาบาลเวรดึก เพื่อสอบถามเรื่องราวทั้งหมด ผมกับเพื่อนๆ และพี่ๆ หลายคน ก็ได้เล่าประสบการณ์ที่เจอมากับตัว ให้คุณหมอเพนฟังอย่างละเอียด หลังจากสั่งเรื่องราวทั้งหมด คุณหมอเพนก็พยักหน้า ท่านบอกว่าบางทีวิญญาณเหล่านั้นอาจจะยังวนเวียนอยู่ เพราะยังไม่ได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ท่านเสนอให้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ครั้งใหญ่ให้กับดวงวิญญาณผู้ล่วงลับทุกดวง ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลิฟต์ขนศพ ทางโรงพยาบาลได้จัดพิธีทำบุญใหญ่ขึ้น โดยมีพระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์ อุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณทุกดวง พร้อมทั้งมีการถวายภัตตาหาร และเครื่องสังฆทานจำนวนมาก ในวันทำพิธี บรรยากาศภายในโรงพยาบาล อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและเสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวาน ผมและเพื่อนๆเจ้าหน้าที่เวรแปลกทุกคนก็เข้าร่วมพิธีด้วยความตั้งใจ และขออโหสิกรรมของสิ่งที่เราอาจจะล่วงเกินไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งหนึ่งที่ผมยังจำได้ ไม่ลืมคือมีลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาในบริเวณที่ทำพิธี แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ลมเย็นที่ชวนขนหัวลุก แต่มันเป็นลมเย็นที่รู้สึกสงบและปลดปล่อย ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังจากไปอย่างเป็นสุข เรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับลิฟต์ขนศพก็หายไปครับไม่มีเสียงกระซิบ เสียงร้องไห้ หรือเสียงฝีเท้าปริศนาอีกต่อไป ลิฟต์ไม่เคยขึ้นไปชั้น 6 เองอีกเลย ไม่มีใครรู้สึกถึงลมเย็นยะเยือกหรือสัมผัสแปลกๆอีกแล้ว ลิฟต์ตัวนั้นยังคงเป็นลิฟต์ขนศพที่ใช้งานอยู่ แต่ความรู้สึกที่เคยน่ากลัวได้หายไปหมดสิ้น มันกลับมาเป็นเพียงลิฟต์เก่าๆตัวหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ของมันไปอย่างปกติสำหรับผม ลิฟต์ตัวนั้นไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่มันเป็นอนุสรณ์ที่เตือนใจว่า ทุกชีวิตที่ผ่านเข้ามาในโรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่